ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Winner Studio นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปรับของผ่าน item ดี บี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร หัวตัวเซตนะครับผม หรือว่าจะเป็นพวกกระสุน หรือว่าจะเป็นพวกมีดอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะฮะ ให้เรามาที่นะครับผม ไดซีนะฮะ WarZ แล้วก็ bin นะฮะ Data Weapon นะครับผม โอเค ขั้นตอนนี้นะฮะ item ดี บี ของเซิร์ฟผมนะฮะจะอยู่ที่หน้า Weapon นะฮะ คลิกขวาแล้วก็ Edit with Notepad ไปเลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็ให้เรามาที่ Store Icon นะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เรามาเลือกเซตที่เราต้องการที่จะปรับนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกสักเซตหนึ่งนะเซตนี้แล้วกันเนาะพระรามนะฮะผม เราคลิกขวาแล้วก็ Copy Name มาเลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ item ดี บี ที่เราเปิดมาตะกี้นี้เนาะ กด กดไปในนี้หนึ่งทีนะครับผม แล้วก็กด Ctrl F นะฮะ แล้วก็กด Ctrl V นะครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้ Ctrl F Ctrl V กดยังไงก็มาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ รูปแว่นขยายนะฮะ ปึ๊บ อ่า แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็วางไปได้ก็ได้นะฮะ กด Finish ไป โอเค เราจะเจอเขียวๆแบบนี้นะฮะ เราจะเจอเขียวๆแบบนี้ก็คือเป็นเซตของพระรามนะครับผม โอเค ก็เราสามารถดูลิงก์ได้นะฮะ Data Weapon Store Icon Armor พระรามนะครับผม นี่นะก็คือลิงก์ข้างบนนี้นี่เองนะ อันนี้คือ Damage Peak นะ ก็คือความถึกของเซตนั่นเองนะฮะ Damage Peak ความถึกของเซตนะฮะ โอเค ตรงนี้เป็น Damage Max ก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ จะปรับเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะ ตรงนี้ถึก เก้าสิบเก้าจุดเก้าสาม นะฮะ อ่ะผมจะอธิบายความถึกของเซตไว้ก่อนนะ ก็คือตั้งแต่ เก้าสิบเก้า ขึ้นไปก็คือเป็นความถึกที่เขาใช้กันในเซิร์ฟ พวกแบบมีเซตหมื่นแสนเซตล้านอะไรเงี้ย <laughs> นะฮะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเซตแนวเกาะเหล็กธรรมดาก็เซตเซตเกาะเหล็กอะเกาะเหล็กคือเกาะเหล็กตัวเนี้ยอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า หรือว่า สามสิบ นะฮะ สำหรับตัวนี้เนาะ แนวเซิร์ฟแท้นะฮะผม เนี่ย ส่วนเลขทศนิยมนี่ก็คือเราจะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าแต่ถ้ามันเราปรับเยอะเกินไปใช่ไหม สมมติเราปรับเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แบบเนี้ย มันก็จะถึกมากเลยนะฮะ มันต้องใช้ damage ประมาณเกือบหลักหมื่นมั้ง มันประมาณพันสองอ่ะ ประมาณพันห้าพันแปดอ่ะ เนี่ยมันถึงจะยิงเข้านะฮะ แต่น่าจะเข้านิดหน่อยแหละ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ปรับได้นะครับผม ปรับ damage ได้จากตรงนี้ โอเค เราลองไปปรับกันดูก่อนก็ได้ เพราะว่าบางเซิร์ฟไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ อ่า เราก็ เราก็ไปปรับนะฮะ ปรับตามที่เซิร์ฟเรานะ หรือว่าเราอาจจะปรับตามเซิร์ฟอื่นที่แบบความถึกเท่านี้เท่านี้เราก็อ่าปรับตามก่อน แล้วก็ค่อยเอาไป test ดูนะครับผม โอเค แล้วก็ วิธีการปรับปืนนะ อ่า ผมอาจจะบอกก่อนว่าปรับตัวกับปรับหัวก็ปรับเหมือนกันนะ โอเค สามารถเอาไปใช้ประยุกต์ได้นะ โอเค วิธีการปรับปืนนะ ทีนี้ผมจะเลือกเป็นปืน sniper ดีกว่านะ เพราะว่าปืน เอ ไอ กับ sniper มันก็ปรับเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นปืนตัวนี้แล้วกันเนาะ เอส เอ็น พี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อย เอ็น วาย สิบเจ็ด นะครับผม กดมาทำเหมือนเดิมเลยนะฮะ Copy ชื่อแล้วก็มาหาเหมือนเดิมเนาะ โอเคนะฮะผม เราจะสังเกตเห็นบรรทัดที่เขียนว่า อ่า primary fire นะครับผม primary fire ตรงนี้ก็จะมีเป็นส่วนของปรับ damage นะฮะ ปรับ damage ก็คือ สามแสนเก้าหมื่น นะครับผม พันหมื่นแสน โอเค สามแสนเก้าหมื่น ปึ๊บ แล้วก็ให้เราเลื่อนมาขวามือนะฮะ โอเค เลื่อนมาขวามือนะครับผม เราจะเห็นเป็นพวกของ delay ใช่ไหมเอ่อ decay decay แล้วก็ speed นะฮะผม อันนี้ก็น่าจะเป็น speed นะคือความเร็วนะฮะ คือความเร็วของลูกกระสุน นะ คือความเร็วของลูกกระสุน ก็คือถ้ายิ่งปรับเยอะกระสุนก็ยิ่งลั่นนะฮะ ก็คือสมมติยิง ก็คือสมมติว่าอัตรา rate of fire ของเรา อันนี้ก็จะ อันนี้คือการออกการการกระสุนไวนั่นแหละ อ่า ความเร็วกระสุน พูดงั้นดีกว่า อ่า ส่วนของ decay decay อ้าวชิบหาย อ่ะ decay ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะอาจจะเป็นตัวพวกของ delay หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ ลองไปปรับกันดู ผมไม่เคยปรับนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็น เอ่อ นี่นะ reload time นะผม reload time reload time คือ อ่า เวลา reload กระสุนนะครับผม อันนี้คือปรับเป็นหนึ่งวินะ แต่ถ้าอยากปรับให้แบบว่าเป็นศูนย์วิก็กดศูนย์ไปนะฮะ โอเค หรือว่าจะปรับเป็น ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะ ไม่ได้โกงมากนะ แนว เอ็ม เค รัวๆอะไรเงี้ย แล้วก็ตรง นี่นะครับผม rate of fire นะก็คืออัตราการรัวของกระสุนนะ ก็คืออัตราการยิงนั่นเองนะผม rate of fire นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็จะประมาณตึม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 อารมณ์ประมาณนั้น ส่วนตรงนี้เป็น space นะครับผมก็คืออัตราการกระจายของกระสุน ส่วน recoil ก็คืออัตราการย้อยของกระสุนนะฮะ เราสามารถไปปรับกันลองดูนะฮะ ไป ปรับตามเซิร์ฟของเราได้นะ เพราะว่าแต่ละเซิร์ฟปรับไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนตรงนี้เป็น Fire Mode นะฮะผมก็ Fire Mode ก็จะเป็น แบบมันจะมีหลายโหมดนะ ก็กดตัว X แบบเนี้ย ก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะเป็น sniper ใช่ไหมยิงทีละนัดตึมตึมตึมใช่ไหมอ่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะเป็นปืนกล ยิงรัวแบบนี้เนาะอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะ อ่าอันนี้เป็นมีดหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งศูนย์หนึ่ง เมล อาจจะเป็นมีด นะฮะ จะมีเป็นพวกมีดพวกปืน แบบยิงทีละสามนัด แล้วก็เปลี่ยนเป็น auto หรือว่ามีแค่สามนัด แล้วก็มีแค่นัดเดียวนะฮะ ไอ้พวกนี้จะเป็นโหมดโหมดนั้นนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดจะมี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อย แล้วก็มี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะฮะผมลองไปประยุกต์ใช้กันก่อนดูได้นะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรนะฮะ อ่าโอเค หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เป็นปืนกลหรือเปล่า อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ปืนกล หนึ่งศูนย์หนึ่ง ยิงทีละหนึ่งนัด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อาจจะเป็นมีด นะฮะ ส่วนหนึ่งร้อยนี่อาจจะเป็นแบบปรับ ปรับอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ หรือว่าเป็นลูกซองยิงทีละนัดอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ ลองไปปรับกันดูนะฮะ มีประมาณสี่ตัว นะฮะ โอเคนะนี่คือจบขั้นตอนการปรับปืนไปแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปืน หรือว่าเป็นมีด นะฮะ ก็ปรับเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นปืนกล ปืนสไนนะฮะ ปรับเหมือนกันเลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็เราจะมาดูความถึกของตัวละครกันดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกดูฝั่งของฮีโร่นะครับผม โอเค เนี่ยฮะ ตัวโจ๊กเกอร์ดีกว่านะครับผม rename มา copy เหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ มาทำเหมือนเดิมนะฮะ อ่า ซอสตัวนี้คือซอสที่ลงระบบ skill ไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเป็นซอสพวกปกติธรรมดาแนว holo เงี้ย มันจะมีแค่นี้นะฮะ เราจะมาเราสามารถปรับ damage peak หรือว่าความถึกของตัวละครขึ้นได้ตรงนี้ แล้วก็ damage max นะ ส่วนใครที่ advance advance หน่อยก็สามารถไปปรับได้ใน WarZ กับ WarZ Server นะครับ แต่อันนี้ผมจะมาสอนปรับแค่ในนี้นะฮะ โอเค ก็คือเนี่ยหลักการทำงานของมันก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้เนาะ อ่า run speed สามสิบห้า ก็คือวิ่งไว สามสิบห้า นะครับ Regen เอช พี สี่ ก็คือรีเลือดสี่ อ่า Defense แล้วก็ ตรงนี้คือถึก ตัวนี้คือซ่อนตัวซ่อนหัวซ่อนกระเป๋านะครับผม ต้องใส่แค่เลขหนึ่งนะ อ่า พวกซ่อนเนี่ยใส่แค่เลขหนึ่งพอนะฮะ แต่พวกนี้ก็จะปรับเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรานะ แต่สูงสุดก็น่าจะหนึ่งร้อยนี่น่าจะวิ่งวาร์ปแล้วมั้งวิ่งไวเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ร้อยหนึ่งก็น่าจะ วิ่งวาร์ปแล้วนะครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนกระสุนนะครับผม เอ่อ T T M กระสุนนะฮะ อ่า ผมจะยกตัวอย่างเป็นกระสุน C Max ก่อนละกันนะผม copy name มาก่อนนะฮะ แล้วก็ มาวางหรือว่ามาหาใน item ดี บี โอเค อ่า มันจะเป็นกรณีตัวอย่างแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราหาของเราไม่เจอนะผม อ่า หรือว่ามันมีหลาย ๆ อันนะ ผมแนะนำให้เราดูนะครับ ดูตรงไอคอนนะครับ หน้าหน้าของ store นะครับผม บรรทัดของ store นะฮะ ที่เขียนว่าไอคอนเท่ากับนี่นะครับผม มันจะมีตรงอ่า data weapon store icon นะฮะ สังเกต สังเกตชื่อนะครับผม ถ้าชื่อเรามัน มันไม่มีขึ้นตรงตรงไอไอตัวเนี้ย เราสังเกตเห็นใช่ไหม อ่า ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเราไม่ได้ขึ้นเป็นสีเขียวๆนะฮะ เราก็สามารถ เปลี่ยนไปได้เลยนะหรือว่าชื่อมันไม่ตรงกับที่เราหามาแต่ถ้ากรณีชื่อมันตรงนะฮะให้เราดูที่ name นะครับผม name store ตรงนี้เป็น จี สามสิบหก C max นะครับแต่ที่เราเอามามันชื่อว่า C max ไม่ใช่ G max โอเคสรุปง่ายๆเลยก็คือสิ่งที่เราหาก็คือเป็นตัวนี้ StarNax C max นะฮะโอเคจบแค่นั้นนะครับผม อ่ะ แล้วก็ อ่าโอเคหลังจากนั้นให้เรามาสังเกตตรงที่เขียนว่า clip size นะผม clip size ตรงนี้นะก็คือกระสุนในแม็กมีอยู่หนึ่งร้อยนะฮะเราจะสังเกตว่าไอ้พวกที่เป็นแม็กทงแม็กทองใช่ไหมอ่าบางคนอาจจะสงสัยนะครับผม ก็ มันทำยังไงนะฮะโอเคก็วิธีการทำนะก็จะ copy มานะครับ copy code ของมันมาแล้วก็มาวางเพิ่ม นะฮะแล้วก็มาเพิ่มเลขหนึ่งไว้ข้างหลังนะฮะหรือว่าใครจะเปลี่ยนเป็นเลขอื่นอะไรก็ได้แล้วลองเอามาหาดู นะ Ctrl F นะครับผม double click ปุ๊บแล้วก็ Ctrl F แล้วก็นำมา Finex นะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีก็คือว่าเออใช้ได้นะครับผม โอเคหลังจากนั้นก็ clip size ตรงนี้เราก็จะปรับเป็นสักสองร้อยอ่ะ อันนี้เป็น wall max ละถ้าเกิดเป็นสองร้อยก็คือ wall max ใช่ไหมอ่ะ โอเคที่เขาเรียกกัน ส่วน damage ก็เราจะจะปรับเพิ่มสักสองไปนะสมมติว่าปืนสามสิบเนี้ยอาจจะเป็นปืน damage สามสิบสองอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับปืนนะแต่อย่าลืมไปเพิ่มที่ English Lang นะฮะ หรือว่าจะเป็นที่ กำหนดชื่อนั่นเองว่าชื่อตัวนี้คือชื่ออะไรนะครับผม นะฮะแต่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผม English Lang นะฮะ English Lang edit with Notepad ไปแล้วก็มาเพิ่มข้างล่างนี่นะครับผม ก็คือมาเพิ่มเลข เลขอะไรเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผมก็วางไปวางไป แล้วก็ใส่เป็น underscore name แล้วก็ ใส่ด้วยตัวเท่ากับ ตัวนี้ underscore this แล้วก็เท่ากับอ่ะแล้วก็ใส่เป็นว่า wall max เอา max สองร้อย อ่า บวก damage สองอ่ะประมาณนี้ นะครับผม นะแล้วก็นะวิธีการ advance ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะในการทำ wall max หรือว่า max ที่พิเศษ ก็คือว่า เราเนี่ยจะเพิ่ม เราจะไปทำรูปขึ้นมาเองนะก็คือรูป store icon นั่นแหละครับผม อ่า C max โอเค นี่นะ เราสามารถไปทำรูปนะครับในกรณีที่ผมบอกนะก็คือว่าเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะฮะมีตรงนี้ชื่อตรงนี้ โดยที่เราจะเอาตัวเนี้ยไปทำ นะไปทำก็คือว่าไปแต่งนะครับจากจากตอนแรกมันเป็น .dds แล้วก็เอาไปแปลงเป็น พี เอ็น จี นะฮะอันนี้ผมบอกแนวทางเฉยนะ ปรับเป็น พี เอ็น จี หลังจาก พี เอ็น จี ปุ๊บ เราก็เอา ไอ้ .png เนี่ยมาแต่งนะฮะหรือว่าจะเป็นแม็กประมาณไหนก็ได้นะแต่งสีแต่งนู่นแต่งนี่ นะหรือว่ายัดโลโก้เซิร์ฟหรือว่าเขียนว่า damage บวกสองแล้วก็ขายในราคาที่แพงขึ้นนะก็เป็น ความคิดที่ดีนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนสำหรับใครที่ ทำเสร็จแล้วเนาะก็เอาไปแปลงในเว็บนะมี พี เอ็น จี to ดี ดี เอส เหมือนเดิมนะแล้วก็เอามาเปลี่ยนชื่อนะฮะ ถ้าเป็นผมก็ผมพอผมเปลี่ยนหมดแล้วใช่ไหม ผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะผม ผมก็จะเปลี่ยนชื่อ cmax ปึ๊บปึ๊บปึ๊บศูนย์หนึ่งใช่ไหมก็เป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งไปอ่าทีนี้ชื่อก็ไม่ซ้ำใครละ โอเคพอชื่อไม่ซ้ำปุ๊บการการการเรียกค่าจาก store icon ก็จะเป็นแค่ตัวตัวเดียว อ่ะเราเราลองมาหาดูนะฮะ นี่ฮะก็จะเจออยู่ตัวเดียวละส่วนใครที่ advance ขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะฮะก็สามารถมาแก้ไฟล์พวก เอส อี โอ ไปแปลงสีได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีขั้นหนึ่งที่แบบ ยุ่งยากแล้วก็ advance ขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะฮะซึ่ง เด็กใหม่ก็อาจจะงงนะฮะว่าเออมาทำทำไมอย่างนี้นะก็อันนี้สอนในกรณีที่แบบว่าทำแม็กวิเศษเพิ่มส่วนใครที่แบบ ดูแค่ปรับเซตกับปรับ damage อะไรเงี้ยก็ออกไปก่อนได้เลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะก็เราสามารถไปแก้ไฟล์จาก เอส อี โอ ได้นะเดี๋ยวผมจะบอกจุดให้นะผมก็ WarZ bin data นะครับ object depot แล้วก็มาหาจาก ได้จากในนี้เลยนะเห็นไหม มันจะมีเป็นพวกไฟล์ skin แบบนี้เนาะอ่า skin แบบนี้แล้วก็ copy มาให้หมดนะครับผมแล้วก็เอามาเปลี่ยนชื่อนะฮะเอามาเปลี่ยนชื่ออย่างที่ผมบอกอะ จากตอนแรกเป็นศูนย์ หนึ่งแล้วก็ใส่เป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็มาแก้ไขในชื่อในตัว ในนี้ด้วยนะครับ เอส อี โอ นะฮะก็ เปลี่ยนเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่งทั้งหมดด้วยนะครับผม repair all นะฮะ โดยการที่คุมปุ๊บ repair แล้วก็ใส่ชื่อเดิมปุ๊บแล้วก็หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ repair all ไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อ ข้างบนนี้เนาะให้เป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่งเหมือนกันนะฮะ โอเคหลังจากที่ทำแล้วนะฮะมันจะมีขึ้นแบบนี้มาให้เรากด save ด้วยนะอ่าอย่าลืมกด save นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของ item ดี บี นะฮะหรือว่า English Lang นะฮะถ้าไม่ save ก็มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค หลังจากเปลี่ยนแมสนะครับแมสมันมีถ้าจำไม่ผิดมีมีหนึ่งตัวตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่เราจะมาเปลี่ยนตะกี้นี้ก็คือ Manager นะฮะ Manager คืออะไร Manager คือตัวที่ลิงก์กับรูปนะครับผมเพราะว่ารูปเนี่ยเราเราถ้าเกิดว่าเราเอาซ้ำกันเนี่ย อ่าถ้าเกิดเราเอาซ้ำกันเนี่ย มันก็จะ การทำงานมันก็จะแบบขัดข้องนะแต่ในกรณีนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็นแค่ตัวเดียวก็พอละ เพราะว่าใน Manager เนี่ย เราจะสังเกตนะฮะ texture เท่ากับ attm underscore max underscore c อ่า cmax ปุ๊บศูนย์ หนึ่งแล้วก็ตัวนี้ อ่า d ปุ๊บอ่าโอเค แล้วก็มาดูนะฮะ d ที่นี้ใช่ไหมอ่าพอจบ d ปุ๊บตรงนี้เราก็ใส่เป็นหนึ่ง หนึ่งก็ได้อ่ะหนึ่ง หนึ่งปุ๊บ หนึ่ง หนึ่งปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้เราก็มาใส่เป็นหนึ่ง หนึ่งอ่าอันนี้กรณีตัวอย่างถ้าเกิดว่าเรา copy ไปแล้วนะ แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บอ่าแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะให้เป็นหนึ่ง หนึ่งนะฮะ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ อ่า แล้วก็เอา เราก็เอาตัวนี้ไปแต่งนะฮะ ไปแต่งแบบใส่ skin ของเซิร์ฟเราหรือว่าแต่งให้มันสวยๆนะตามสไตล์คนแต่งแต่ละคนเนาะก็คือแต่ง texture แล้วก็เอาไปแปลงเป็น พี เอ็น จี แล้วก็แต่งพอแต่งเสร็จแล้วก็แปลงเป็น ดี ดี เอส กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เอามายัดใส่นั่นเองที่เดิมก็คือในอ่า weapon นั่นเองนะครับผมก็คือ weapon แล้วก็ texture นะฮะโอเค ก็คือเหมือนกับขั้นตอนการลงของแหละนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะให้ feel ประมาณนั้นก็คือเอามาทับในนี้ ก็เหมือนกับลงของใหม่เลยนะฮะนั่นแหละฮะอ่าตัวนี้ไว้ใน mat ส่วนไอ้พวกนี้ก็ไว้ใน เอส ซี โอ เอส ซี บี อืมไว้กับพวก เอส ซี โอ เอส ซี บี ใน weapon ส่วนพวกนี้ไว้ใน texture นะฮะแต่เราเอามาแค่อันเดียวนะก็คือตัวนี้ เพราะว่าใน Manager เราเปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะสองตัวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการปรับปืนปรับเซตปรับนู่นปรับนี่ปรับของนะฮะก็ใครที่แต่งรูป store icon เสร็จแล้วก็อย่าลืมไปไว้ใน store icon ด้วยนะไม่งั้นจะหายนะครับผมโอเคก็ง่ายๆประมาณนี้แหละครับโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะใครที่อยากจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถทักมาสอบถามในแฟนเพจหรือว่าสอบถามใต้ลิงก์ description ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์ติดต่อไว้ให้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูจบนะฮะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ